สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมหาศึกเทพชนเทพกันดีกว่า ณ ตอนนี้เองเนี่ยก็เป็นตอนที่สองกันแล้วนะครับผมก็เป็น spin-off ออกมาจากเรื่องราวหลักอย่างมหาศึกคนชนเทพนั่นเอง ในตัวของเรื่องราวหลักนะตอนนี้เนี่ยก็เป็นการต่อสู้ระหว่างตัวของโอคิตะโชจิกับตัวของเทพวายุอย่างซูซาโนโอะนั่นเองก็เป็นการดวลกันระหว่างเทพญี่ปุ่นแล้วก็นักดาบญี่ปุ่นนะครับก็เป็นศึกดวลดาบที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของมหาศึกคนชนเทพแล้วล่ะที่เป็นดาบกับดาบเนี่ยนะครับนี่มันแบบวิถีแห่งดาบอย่างแท้จริงเลยแต่ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยที่การต่อสู้ในคู่ที่สิบของทางฝั่งศึกหลักเริ่มต้นขึ้นเนี่ยในเรื่องราวของ spin-off เองอ่ะก็จะเป็นเรื่องราวก่อนที่จะเริ่มต้นศึกนี้นะครับผมหลังจากที่ได้ประกาศรายชื่อผู้เข้าแข่งขันนั่นเองซึ่งก็มีเทพเนี่ยไม่พอใจจนเกิดการแข่งขันของเทพเองขึ้นมาซึ่งจะหาผู้ต่อสู้ของเทพเนี่ยมาอีกคนหนึ่งนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นเทพหน้าใหม่จำนวนมากมายเลยและจากตอนแรกเองเนี่ยนะครับผมในตอนจบการต่อสู้คู่แรกก็ได้อุบัติขึ้นแล้วนะครับผมโดยนักสู้เนี่ยก็จะเป็นตัวของรานะครับผมเทพเจ้าสูงสุดของอียิปต์นั่นเองราโฮรักตี้กับตัวของคูฮูลินวีรบุรุษจากตำนานไอร์แลนด์นะครับก็ได้เข้าสู้กันซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เจอกับทางฝั่งของเทพอียิปต์มากขึ้นนะครับผมโดยคนแรกที่เราเจอเลยเนี่ยก็คือเทพีบาสนั่นเองเป็นเทพเจ้าแมวนะครับผมตัวของเธอคนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเทพเจ้าระดับสูงของอียิปต์นะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะได้เจอตัวของเทพีอีกสามองค์ด้วยนะอียิปต์เนี่ยเน้นมาแต่เทพผู้หญิงซะส่วนใหญ่เลยเทพผู้ชายเนี่ยไปอยู่ในเนื้อเรื่องหลักซะหมดนะครับผมอย่างตัวของอนูบิสที่โผล่มาแต่ถ้าเอาในเนื้อเรื่องเสริมตรงนี้เนี่ยโอ้โหเทพแต่ละคนสวยมากเลยนะครับเริ่มกันที่เทพีเซกเมตนะครับผมจะเป็นเทพีแห่งสงครามของอียิปต์แล้วก็มีเทพไอซิสแล้วก็มีฮาทอร์ที่เป็นเทพแห่งความรักนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็มากันสามคนแล้วเราก็จะได้เห็นพวกเทพบริวารนางฟ้าที่เรียกกันว่ายารูนด้วยนั่นเองจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเราจะได้เห็นสัตว์เทพของจีนด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งในนักรบฝั่งเทพที่เข้าต่อสู้ในศึกครั้งนี้เองเนี่ยก็มีตัวของวิหกเพลิงนะครับผมหรือว่าซูซาคุด้วยนั่นเองนะตรงนี้ก็จะได้เจออีกสามคนนะครับผมก็คือตัวของพยัคฆ์ขาวมังกรฟ้าแล้วก็เต่าขนองหรือว่าเต่าดำนั่นเองนะครับก็มากันครบสี่ตัวเลยก็ได้เห็นเทพจากฝั่งจีนเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เห็นเทพจากฝั่งของทางฝั่งของอียิปต์ค่อนข้างจะเยอะนะครับจากนั้นเองเนี่ยเหตุการณ์ก็ตัดมาที่การต่อสู้ที่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วดูเหมือนว่าตัวของคูฮูลินเนี่ยจะมีอาวุธเป็นท่อนไม้เป็นขอนไม้ขนาดยักษ์นะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่า จัดเต็มกันมาอันใหญ่มากๆเลยเหมือนยกขอนไม้มาสู้อารมณ์แบบเห็นไทนี่ใน .A อะไรแบบนี้ประมาณนั้นเลยนะครับส่วนตัวของราเองเนี่ยมาในการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าตัวของเขาแทบจะไม่ต้องขยับตัวเลยนะครับยืนเฉยๆแล้วก็ปล่อยพลังออกมาเนี่ยคูฮูลินก็แทบจะร่วงแล้วนะครับผมเหมือนปล่อยพลังแบบดวงอาทิตย์มาซึ่งพลังของราเองเนี่ยมีชื่อว่า Prominent Field และดูเหมือนว่าตัวของคูฮูลินเองเนี่ยก็จะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเลยครับแต่หลังจากที่โดนซัดจนเลือดอาบทั้งตัวไปเลยเนี่ยด้วยพลังแห่งความร้อนหรืออะไรสักอย่างนึงแล้วเรายังไม่เห็นชัดเจนนะแต่อาการก็ค่อนข้างหนักเลยคูฮูลินนะจู่ๆก็โผล่มานะแล้วก็เตรียมจะเอาขอนไม้ฟาดลาแล้วก็ได้บอกว่าตัวของเขาเนี่ยเพิ่งวอร์มเสร็จเท่านั้นเองนะครับผมแต่ไปอาการสาหัสขนาดนี้แล้วไม่แน่เนี่ยราที่เป็นเทพสูงสุดแห่งอียิปต์อาจจะแตกตั้งแต่คู่แรกเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันแล้วว่าเป็นยังไงและเรื่องราวมหาศึกเทพชนเทพในสปอยแรกของตอนที่สองเนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Manga World บ๊ายบายครับสวัสดีครับท่านผู้ชมชอบเนื้อเรื่องเสริมตรงนี้ไหมก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะจริงๆแล้วเนี่ยยังมีเนื้อเรื่องเสริมอีกสองเรื่องนะที่เอาจริงๆจบแล้วเรื่องนึงกับอีกเรื่องนึงก็ใกล้จบแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของนิปโป้กับเรื่องราวของแจ็คเดอะริปเปอร์ถ้าอยากดูยังไงก็พิมพ์กันมาได้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ